นี่เขามาเที่ยวอย่างก่อนนะ เรียกพามาเที่ยวอย่างเนาะ พามาเที่ยวอะไรคะเนี่ย สถานที่อย่างก่อนเนี่ย เที่ยวบ้านหลานสาวค่ะ เอ้าฮอดแล้วด้วยนี่ไหม ปึ้งปึ้งแล้วด้วยนี่ไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มาเที่ยวบ้านพี่นะคะ เป็นราชการค่ะ
เออ
มาเที่ยวสถานที่ราชการของโบ
เดี๋ยวสิย่างไปทางไหน
โบราณเนี่ยเขาย่างไปเบิ้งโบราณนี่ไหม
เจ้ ย่างเล่นไปเรื่อยๆจ้ะ
อืม
ยันหมาเพิ่นนี่
บ่นี่ไหมเข้าไปนี่ไหม
เขาไปนั่งมันห้างเบิดแล้ว
กระเบิ้งไปเบิ้งของห้างไหม
มันห้างมันห้างมันสิพังแหล่บ่พังแหล่
บ่เข้าไปหลายเข้าไปน้อยๆมาลำลึก ลึกสถานที่รปชสมัย เบิ้งแล้วคิดว่า กว่าห้าสิบปีนี่ละจ้า
เขาไปยัง
สงสัย สงสัยเป็นร้อยปีละมั้ง สถานที่ราชการสมัยเก่าค่ะโบราณค่ะ มาเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะเด้อ สถานที่ราชการรปช สมัยเก่าค่ะ โบราณจ้าเป็นตาคือทอดบรรพบุรุษเฮาเนาะ บรรพบุรุษของเรา โอ้บรรยากาศดีจ้า อดีตค่ะเจริญรุ่งเรืองแท้วะ อดีตค่ะ บันไดสมัยโบราณจ้า บันไดสมัยโบราณ มาเล่นบ้านพี่ลูกเพิ่นได้ราชการ <laughs> โอ้ ดีมากเลยค่ะ รำลึกถึงบรรพบุรุษค่ะ บรรพบุรุษของเฮาเด้อ นี่ สวยงามมากค่ะ อืมโต๊ะนั่นไก่เป็นตาไปใกล้ๆเว้ย แต่มันขึ้นมาได้เนาะ มีความสุขมากค่ะล่องลอย ล่องลอยสมัยเก่าค่ะ ฉันเคยเห็นแต่ไม่เคยเห็นเนาะอุ้ย
อืม
ล่องรอยสมัยโบราณแล้วค่ะ สมัยโบราณนี่คนคือสิขึ้นลงตลอดเนาะเนี่ยเนาะ
อืม
คนคือสิขึ้นลงคึกคัก
บ้านพักสมัยโบราณ
บ้านพักสมัยโบราณค่ะคนคือสิขึ้นลงคึกคัก คึกคัก สถานที่ร่มรื่น
ป่าดง
ว้าด อ๋อเจ้าคือมีบุญหลายแท้วะ
เป็นหยัง
ป๊าดหมองอยู่เจ้าแม่
ฟางนะ
ร่มรื่นเย็นสบาย
เป็นป่า
เที่ยวบ้านพี่ค่ะลูกเพื่อนเป็นราชการก็ได้มาอยู่ส่วนราชการค่ะ
คนเชียงพ่อเลย
ใช่
รู้จักกันโดนแล้ว ตั้งแต่มาเพื่อ
<laughs> ได้ว่าหันยังอยากอายเพิ่นอยู่
อืม
ยังคิด
บ่อยากอายแล้ว
เจอ
อยากอายให้หยังคนบ้านเดียวกัน
อืม คนบ้านเดียวกันนะที่โอ้ยอยากไปอยู่สถานที่ราชการโก้แท้วะ
คนบ้านเดียวกันแต่มันเย็นดีหลายอยู่หม้อง
เนาะร่มรื่นเนาะบู๊บุญเจ้าแท้วะ ขนาดอยู่ในเมืองนี่เนี่ยป้าติง
อืม
ทำพริกฝ่ามือเลยวะ โอ
โอ้เข้ามาในนี่ปันป่าดงดินตัว
้ เนาะ ทำพริกฝ่ามือเลย
อืม
ออกไปเนาะเดียวเป็นสถานที่เจริญรุ่งเรืองเนาะ
ถ้าอยู่อะ
ป๊าด
ออกไปข้างนอกเดี๋ยวแต่บ่เขา รถทงรถตัดห่อน
ต้นต้น อืม
บักมี่อยู่หน้าบ้านสองต้นตอนแรกอะ
<laughs>
มันหล่นใส่สังกะสีบุบเปิดได้ตัดเลย
โอ้โชคดีแท้วะ
แล้วมันใกล้สายไฟนะมันอันตราย
ฉันไม่เห็นแต่หม่องเจ้าอยู่แท้วะ
ใกล้สายไฟ
น่าสะสะออนแท้
ตัด เนี่ยข้างทาง้
โอ โอ้ มันก็อยู่ดีเนาะโอ้ เจ้าก็ต้องจ้างแล้วเนี่ยบ่มีหัวด้วยนี่แหม
หัวบักขามมา
หัวหัวบักขามอ่ะ
หัวบักขามหัวเขาก็บ่ตัดหัวเขาแล้วเนาะเขาก็ตัดแต่หญ้า
โอ้มันก็งามอยู่เด้ล่ะเนาะ โอ้แต่เขาเอาโครงสร้างไว้ติป้าติงเนี่ย
อันนี้ต้นมะขามเทศก็เป็นหัวเดี๋ยวเขาก็ตัดให้มองนี้เป็นหัว
อืม
ผักชะอม
อืม ได้จ้างคนแต่บ่ได้ตัดเอง
จ้าง จ้างเอาเท่านี้ สิตัดเองบ่ไหวดอก
โอ้ โอ้บ้านป้าติงเนี่ยเออคักแท้ว่ะได้มีบักกล้วยบางอย่างก็เป็นเขตของเจ้าเป็นเขตของฟ้องมือเบิด ทายเพิ่นบ่ได้
ตัดแต่นั้นจัดมันมะค่า มะค่าโมงเห็นไหม
ผู้ใด
ไว้เตรียมไปลงดิน
เตรียมไปลงดิน
เวลาไปเบิ่งกล้วยเขาในที่เขาปลูกเล่นๆเขาก็ได้กินนะ
ป๊าด <laughs>
ปลูกเล่นๆนะเนี่ย
โอ้กล้วยพันธุ์โอ้คนอยากได้ด้วยเนี่ยกล้วย
กล้วยหอมทอง
งวงช้างด้วยนี่ไหม
กล้วยหอมทอง
ป๊าด
อันนั้น
หอมทองค่ะ
อันนี้หอมทอง อันนั้นเขียวใหญ่
ที่ ที่ราชการหน่อยๆก็ได้
พูดเหรอเขียวใหญ่บักใหญ่พูดเหรอเพิ่น
ป๊าดกินมาเบิดระวัง
หอมหวานนี่นั่น
ระวังท้องแตกเด้อค่ะ <laughs> ท้องแตกได้นะคะเขียวใหญ่
เขียวใหญ่ พูดอะสวนเตยเห็นว่าสวนเตยอ่ะ
ป๊าดไปยายนี่แม่
เขามีทุกอย่าง
ป๊าด
ตะไคร้ใบเตย
มีหลายก็บ้าน
นั่นนะบานไฟบานไฟ
มีหลายก็นั่นโดนแม่อยู่สักสี่ เนาะ
อัน ฟ้าทลายโจรก็มี
นี่มา
นี่บักเขียบ
ไอ สวนน้อยร้อยล้านนะคะ
เขียบ บักเขียบ <laughs> หน่อยน้อยหน่อย
<laughs> สวนน้อยร้อยล้านค่ะเยี่ยมชมได้นะคะ
บักเขียบเป็นหน่วยเลยนะ
สวนน้อยร้อยล้าน
อันนั้นมะม่วง
แม่บ้านทำเองเป็นนะ
มะม่วงอีหยังเขาเอิ้นนะสามฤดูนั่นนะ
โอ้ของเจ้ามาปลูกเนี่ยนะ
กำลังออกหน่วย ฮะ
ตัวเจ้านี่มาปลูกเองนะ
ปลูกเอง
แม่น
ปลูกเองหมดทุกอย่าง
ป๊าดเอาเอาเอาบุญถ้าได้ง่ายนี่ก็เอาบุญ
มะม่วง บ่ได้ง่ายหรอกมันคงอยู่เนี่ย
บ่ได้ง่ายแม่ติน้องฟองบ่ได้ง่ายง่ายติ
มันอยู่นี่
ติ
มันบ่ง่าย
ติ
นี่มะม่วงสามฤดูกำลังออกดอก
โอ้กำลังออกดอกค่ะเอ้า
อันนี้น้ำดอกไม้บดแล้วบดลูกแล้ว
โอ้
ไว้แล้วนั่นน่ะ
สวนน้อยบ้านน้อยร้อยล้านค่ะ
บักม่วงอันน้ำดอกไม้เอ้ยเอ้ยยังนะสามฤดู
โอ้ มันพันได้สุ
มะม่วงสามฤดู โชคอันนั้น
โชคอนันต์ค่ะ
นั่นน่ะกล้วย
สวนน้อยร้อยล้านค่ะ
<laughs> กล้วยหน่อย
โอ้ยน้อยโพดบ่เอา มีความสุขนะเอาพอแล้ว ตาย
ปลา
ไม่บ่เสียดายชาติแล้วบัดน่ะ
เห็นไหมเขาบ้านนิดเดียวเขามีพื้นที่นิดเดียวเขามีกินทุกอย่าง
อืม เพิ่นน่ะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
สวนน้อยร้อยล้านค่ะ บ้านน้อยร้อยล้านโอ้ย